ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอ ในงานมงคลสมรส ของลูกสาวครับรีวิวหน่อย นี่ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ที่มาช่วยงานนะจ๊ะ นี่ครับชุดแสงครับชุดแสงระเบิด ชุดวางระเบิดครับชุดวางระเบิดครับ เพื่อความเสียงดัง เพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงาม นู่นครับ คุณมิเซอร์มาจากกรุงเทพ organize เหรอโอ้ organize มาจากกรุงเทพเหรอโอ้ อันนี้ organize มาจากไหนจ๊ะ มาจากวัด
ใกล้ๆค่ะ organize เกือบขาด
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ครัวครับเดี๋ยวแม่ครัว พาไปดูแม่ครัวนะ ไปดูแม่ครัวนี่ครับแผนกแม่ครัวมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ โห แผนกแม่ครัวครับ ใส่หน้า อันนี้แม่ครัวทำอะไรครับแม่ครัวทำอะไรกันเอ่ย
ไม่รู้อ่ะไม่ได้นับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยโหน่าทานจังเลย เขาเรียกอะไรครับเรียกอะไรกันเอ่ย
วุ่นวาย
โอ้เขาเรียกวุ่นวายโอ้
วุ่นวายแต่เริ่มกวน
นี่ครับ
อันนี้คือหน้า
อันนี้คือหน้าอะไรครับ
หน้าบุญเลยมันหน้า
อันนี้แม่ครัวครับแม่ครัว
ใช่หน้าบุญไม่ใช่
โอ้โห นะคะอันนี้จะไปลง YouTube นะครับของ ลุงจ่าพาเลาะครับก็ติดตามให้ด้วยนะครับ TikTok TikTok ก็ลงครับ
รอใส่หน้าก่อน
ครับใส่หน้าก่อนเดี๋ยวเราใส่หน้าก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดู รอบๆครับตอนนี้ก็ฝนตกมาพรำๆครับแม่ครัวก็ชุ่มฉ่ำไปหน่อยนึง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โอ้โห โอ้ วายไอ้นั่นมาโชว์ขวดแก้วเหล้าข้าม นี่
พี่เล่นอะไรเขาเล่นอะไร
พี่เป็นบุ้ง พี่เป็นบุ้งเป็นบุ้ง เดี๋ยวก็ไปดูงานกันครับเดี๋ยวไปดูงานอีกรอบ ไปดูแกไนกันหน่อย ก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะไลฟ์สดไป ทั่วโลกเลย เดี๋ยวจะเพื่อนผมอยู่ภาษาอังกฤษเยอะครับ อยู่ฝรั่งเศสก็มีอยู่อังกฤษก็มี ติดต่องานได้นะครับติดต่องานได้เลย
สามารถเลี้ยงหนูด้วยลูก
โอ้โห
แล้วฉลามบอกว่าคน
เป็นอะไรจ๊ะ
คนเป็นสัตว์
ตรงใจอุ้ย คนอะไรวะเป็นสัตว์บ้าง เขาเอาแกนให้มาจาก
เอาชายลงข้างล่างก่อน
ใช่ผ้าเราไม่เหลือเราก็ไม่ค่อยไปทิ้งไว้นู่น
แล้วตัวนี้ไม่เอาเหรอสีชมพูเนี่ย
ไม่เอาเอาซื้อวัดไป
โอ้โห ขึ้นบัดไปเดียว ตัวนี้ท้องฟ้าเปิดแล้วครับ เพราะว่า
ต้นน่ะโต๊ะกลมน่ะข้างๆนั้นน่ะ
กลมมา เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆงานนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเข้าครัวไปอีกละรอบนึง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมมีอะไรทานมั่ง อันนี้เครื่องขนมจีนครับ โอ้โหน้ำยาขนมเส้นน้ำจีนทั้งนั้นเลย ข้าวครับข้าว เอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยว ดูนะครับ
จะพับแล้ว
เดี๋ยวพามาบุญครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้คุณศรีประภาครับหวานเหรอ
หวานไหม
โอ้เจ้าภาพกำลังมา
เดี๋ยวมันก็เค็ม
เดี๋ยวไปถ่ายมา ตอนนี้นะครับ ขาวเหมือนหน้าคนคนเลยครับวัว
พูดยังไง พูดแม่งทำแม่ง
ขาวมันหน้าคนเลยครับยาชาเมื่อกี้เขาคอมเมนต์บอกโอ้โหคนมาไวเหลือเกินฮะ
เด็กไอดอลคือเจี๊ยบอรไทย
เออนี่ครับเด็ดไอดอลครับไอดอลครับ
วันนี้ยังไม่
นี่ครับสายกีฬา <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไม่ถอดรูปเงาะเลย <laughs> ก็สวัสดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอติดตามเพจของคุณลุงจ่าขาเลาะด้วยนะครับ ลง YouTube ก็ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> วันนี้มีงานแต่งครับมีงานแต่ง เตรียมงานไว้ครับ เตรียมงานลูกสาว เดี๋ยวอูกำลังไปเอาเครื่องเสียงมาฟัง <laughs> เอออูก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่มาช่วยงานก็
ใครไม่รู้มาแอบไว้เนี่ย
นี่เหรอห่ออะไร เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ อันนี้สายมาทุมครับมาช่วยงานครับ <laughs> หลานชายครับ ก็ขอบคุณทั้งแม่ครัวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแม่ครัวบ๊ายบายหน่อยเร็วอีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เอาแม่ครัวหน้าขาวบ๊ายบาย <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ตอนแรกก็ว่ายังจะไม่กลับ